สวัสดีค่ะหนิง Eri นะคะ ตอนนี้หนิงก็อยู่ที่ม้วนรีสอร์ทนะคะ วันนี้หนิงได้มาเที่ยวแถวจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็เลย search Google ไปดูสถานที่พักผ่อนหลายที่นะคะ ต้องบอกว่าจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ มีที่พักเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นสไตล์รีสอร์ทหรือจะเป็นท้องนานะคะ หรือจะเป็นริมคลองริมแม่น้ำอะไรแบบนี้ วันนี้หนิงมาที่ม้วนรีสอร์ทเดี๋ยวหนิงจะให้ดูนะคะว่าบริเวณที่เนี่ยสวยงามขนาดไหนนะคะ ที่เนี่ยเป็นสวนค่ะ แล้วก็กว้างใหญ่มาก แล้วที่พักเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยทุกหลังเลยค่ะ มีหลายสไตล์ให้พักกันนะคะ จะเป็นบ้านทั้งหลังหรือว่า จะเป็นลักษณะเป็นบ้านทั้งหลังแต่ว่าอยู่รวมกันนะคะ เป็นห้องคู่ห้องเดี่ยวอะไรอย่างนี้นะบ้านที่หนิงพักนะคะ เป็นห้องแบบทั้งหลังนะสามารถนอนได้ถึง 4 คนนะคะคืนละ 1,500 บาทนะคะแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ ให้เราเนี่ยได้เดินเล่นถ่ายรูปกันแบบตามสบายเลยค่ะ สวยงามทุกที่ต้องบอกกันนะคะว่าที่เนี่ยเมื่อก่อนนี้นะคะ ชื่อว่าคาบาน่ารีสอร์ทแต่เขาบอกว่าดูแล้วแบบไม่ค่อยมีคนมาพักเลยนะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ชื่อม้วนนะคะ ม้วนนี่ก็คือเป็น คุณปู่ดีกว่านะคะ คุณปู่เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ เขาก็เลยมาเปลี่ยนใช้ชื่อนี้ว่าโอเคน่าจะแบบดีนะแบบเป็นชื่อไทยๆดี ปรากฏว่าพอเปลี่ยนเป็นม้วนรีสอร์ทปุ๊บแขกแน่นตลอดเลยนะคะ ใครที่คิดจะมาชาร์จแบตจะมาพักผ่อนช่วงวันหยุดวันจะเครียดมาจากการทำงานอะไรก็แล้วแต่หนิงบอกเลยนะคะ ว่ามาที่เนี่ยคุณจะแบบประทับใจกลับไป และจะต้องกลับมาซ้ำอีก หนิงต้องกลับมาที่นี่อีกแน่นอนเลยนะคะมันเป็นอะไรที่แบบใกล้กรุงเทพมากเลยนะคะ ใครที่อยู่บริเวณรอบๆลพบุรีอ่างทองอยุธยาไปมาก็สะดวกนะคะ ใกล้มากเมืองกาญก็ใกล้จากที่นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสถานที่กันเลยดีกว่านะคะ ว่าที่เนี่ยกว้างใหญ่ขนาดไหนและมีมุมไหนที่แบบน่าสนใจบ้างนะคะ อันนี้ก็คือบริเวณหน้าม้วนรีสอร์ทนะคะหนิงขอแนะนำว่าคนที่จะมาที่นี่นะคะ ให้ search มาตาม Google เลยค่ะ เพราะว่าหนิงก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าอยู่ช่วงไหนดีพอคุณมาถึงสุพรรณบุรีเนี่ย วิ่งมาสักประมาณน่าจะประมาณ 10 โลกว่าๆนะคะไม่แน่ใจนะคะ search Google นะคะ คุณก็จะ มาเจอกับม้วนรีสอร์ทนะคะ ห่างจากตัวเมืองนิดหน่อยเองนะคะ ด้านในเนี่ยค่ะ บริเวณนะคะนี่ประตูทางเข้าเขาแบบ โออาใหญ่โตมากนะคะ คือร่มรื่นอะสถานที่นี่กว้างมากหนิงบอกก่อนเลยนะว่าหนิงควรจะต้อง ปั่นจักรยานเข้ามานะคะ แต่ว่าด้วยที่หนิง ที่นี่ไม่มีจักรยานให้ปั่นนะคะ ใครที่มีจักรยานมาน่าจะพกมาปั่นได้นะคะ เวลาเราเข้ามาข้างในเนี่ยค่ะ จะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่เหมือนเราอยู่ในท่ามกลางเมฆไม้สวยงามมากพฤกษานานาพันธุ์นะคะ เดินเข้ามาข้างในนะคะ คุณก็จะมาเจอกับ reception นะคะ คุณเช็คอินได้จุดนี้เลยค่ะ แล้วก็สอบถามเรื่องที่พักนะคะ ว่าคุณจะพักห้องแบบไหนอะไรยังไง เจ้าของที่นี่ใจดีมาก แล้วก็น้องจอยนะคะ เป็นพนักงานต้อนรับอยู่ที่นี่ค่ะ น้องจอยจะให้ข้อมูลได้ดีมากเลยนะคะ นี่บริเวณนี้ก็จะเป็น จุดรับประทานอาหารนะคะ ใครมีอาหารอะไรก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ เดินมาข้างในปุ๊บ คุณก็จะเจอกับ ทางเข้าอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าของเราเนี่ย จะเลี้ยวขวาข้างหน้านี่ อันนี้นะคะ ด้านขวามือนะคะ คือเราสามารถเดินลัดเลาะไปได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหนิงขอเดินเป็นวงกลมดีกว่า ข้างหลังจะมีที่พักอีกแห่งหนึ่งนะคะ เป็นบ้านหลังสวยงามมาก มันจะเป็นเหมือนวิลล่าค่ะ วิลล่าเนี่ยเขาก็จะแบบมีหลายห้องนะคะ นี่นะคะ นี่ตรงนี้น่าจะเป็นห้องจัดเลี้ยงหรือว่าใครที่จะมา meeting สัมมนาอะไรก็น่าจะได้นะคะ เพราะว่ามีโต๊ะเยอะอยู่ค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นประตูทางเข้าอีกจุดหนึ่งนะคะ ทีเนี้ยพอเราเข้าไปในนี้แล้ว เราก็จะได้ไปสัมผัสกับ บรรยากาศ เมฆไม้เหมือนเดิมแหละนะคะอันนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ ใครที่หนิงบอกแล้วใครมีจักรยานปั่นมาได้เลยค่ะ หรือแบบใครจะพกจักรยานมาก็ได้นะคะ ที่นี่ไม่ได้มีให้บริการนะคะ อันนี้ใครจะมาถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีคลองค่ะ นี่คลองนี้ก็จะยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ ด้านหน้าเป็นวงกลม เดี๋ยวเราจะไปถึงข้างในกันนะคะ นี่ค่ะ ใช้เวลาเดินนิดนึง จริงๆเขาก็มีจักรยานให้นะนั่นน่ะ นะคะ นี่พอเลี้ยวขวาปุ๊บนี่จะเข้าสู่ที่พักแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าร่มรื่นขนาดไหน หนิงบอกเลยนะคะ ใครที่มาที่นี่จะไม่ผิดหวัง เพราะว่าใกล้กรุงเทพนิดเดียวเองค่ะ ขับรถมาประมาณหนิงขับมาก็ชั่วโมงกว่าๆนะคะ อันนี้เป็นบ้านพักหลังเดี่ยวนะคะ นอนได้4 คน 3 คน 4 คนนอนได้นะคะ ถ้าคนมากัน 4 คนเขาก็จะมีเตียงเอ็กต้าให้นะคะ เตียงเสริม ก็น่าจะเสียค่าเตียงเสริมอีกคนละ 250 บาทถึง 300 นะหนิงไม่แน่ใจนะคะ วันนี้หนิงเข้ามาพักที่ห้องเบอร์ 19 ค่ะ จริงๆ ห้องนี้เขาบอกว่านอนได้ 3 คนนะคะ มีเตียงเสริม แต่ว่าน้องเขาก็ให้เข้าพักได้ถึง 4 คนนะคะ ก็ใช้ extra bed เพิ่มมาอีก 1 อันนะคะ ก็ น่าจะมีค่าหัวเพิ่ม 250 บาทนี่นะคะ ภายในห้องก็กว้างใหญ่มากนะคะ เป็นเตียง 6 ฟุต มีตู้เย็นให้นะคะ มินิก็มีทีวีนะคะ มีแอร์ มีโซฟาตัวนี้นะคะ โซฟานี้ก็คือปรับเป็นที่นอนได้นะคะ เป็นเตียงได้อันนี้นะคะ ภายในห้องกว้างใหญ่มากเลยค่ะ ก็สวยงามนะคะ พื้นกระเบื้องเป็นหินอ่อนสะอาดตามากเลยค่ะ นี่ค่ะเตียงนอนค่ะ ผ้าม่านนะคะ ถ้าปิดมาแล้วแบบห้องนี้จะสวยงามมากเลยค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำนะคะว่าสวยงามขนาดไหนค่ะ นี่ค่ะ ห้องน้ำก็กว้างอยู่นะคะ มีฝักบัวก็เหมือนห้องน้ำทั่วไปนะคะ แต่สะอาดแล้วก็มีพื้นที่กว้างนะคะ มีชักโครกอาบน้ำได้ล้างหน้าได้ทุกสิ่งอย่างอยู่มุมนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมนั่งพักผ่อนนะคะ หน้าบ้านใครหน้าบ้านมันเนี่ยค่ะ นั่นก็มีอีกหนึ่งหลังนะคะ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูเรือนอื่นๆอีกนะคะว่ามีที่ไหนบ้าง อันนี้เป็นพนักงานทำความสะอาดที่นี่ค่ะ แจ๋วเดี๋ยวดูห้องให้เรียบร้อยด้วยนะ ลูกค้าจะเข้านะคะ ก็จะมานั่งสูดบรรยากาศตรงนี้เลยค่ะ มีคลองนะคะ เดี๋ยวหนิงจะให้ดูเป็นจุดๆไป เนี่ยเป็นคลองร่มรื่นมากเลย ตื่นเช้ามานั่งดิ้งนั่งดื่มกาแฟตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปถึงข้างในนู้นด้วยนี่นะคะ นี่บริเวณรอบๆตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะร่มรื่น เสียงนกเสียงกาเสียงโอ้ยอะไรเต็มไปหมดเลย บ้านหลังต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น บ้านเดี่ยวนะคะ หนิงไม่แน่ใจนะคะว่าบ้านเดี่ยวเนี่ยหลังเท่าไหร่แต่คิดว่าน่าจะอยู่ที่ ไม่ถึง 2,000 นะ น่าจะ1,000 กว่าบาทนะคะ ก็เราไม่ได้มาตรงนี้กันนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าตรงนั้นโอเคกว่า นี่นะคะ ถ้าคุณมากันสองหลังก็มารวมกันอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะมาจากบ้านเดี่ยวข้างในหนิงดูแล้วที่พักเนี่ยก็แบบไม่ได้เยอะมากแต่ว่ากำลังดีคือมันไม่แน่นจนเกินไปอะค่ะ บรรยากาศสวนที่นี่นะคะเขาจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะคะ ถนนก็สะอาดคุณดูเด็ลงไปนอนได้เลยอ่ะคือพนักงานที่เนี่ยเขาทำความสะอาดตลอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ จะเป็นสไตล์วิลล่านะ เมื่อวานนี้หนิงได้มาดูหลังนี้แล้วนะ แต่ว่า พวกเรามากัน4คนมันแน่นเกินไปสำหรับ4คนห้องเล็กนะคะแต่ถามว่ามา3คนนอนได้ไหมได้นะคะ สไตล์บ้านพักวิลล่านี่ก็จะเป็นบ้าน2ชั้นนะคะ ด้านล่างจะแบ่งเป็น2ห้องนะคะ ก็คือสามารถเปิดได้2ห้อง ห้องนึงนอนได้2 ถึง 3คนนะคะเขาก็จะมีเตียงเสริม extra bed ให้ แล้วก็ มี ระเบียงด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นคลองนี่เป็นบ้านชั้นบนก็จะมี2ห้อง ข้างล่างก็จะมี2ห้อง อันนี้เหมาะกับ family ใหญ่เลยนะคะ ถ้าเอาลูกหลานมาเพื่อนฝูงมา คุณพักบ้านหลังใหญ่ดีกว่า บ้านวิลล่านี่จะมีด้วยกัน4หลังนะคะ ก็คือม้วน1 2 3 4นะคะ นี่นะคะสวยงามมากเลย เดี๋ยวหนิงจะให้ดูบรรยากาศหลังบ้านนะคะ ว่าหลังบ้านที่เนี่ยสวยงามขนาดไหนสำหรับคนที่แบบ อยากพักธรรมชาติชายคลองเนี่ยเมื่อวานหนิงมาดูห้องแล้วโอเคอยู่นะคะ ถ้าคุณตื่นมาตอนเช้านะคะ คุณก็จะเห็นคลองนี่เป็นอย่างนี้เลยนะคะ บรรยากาศชายคลอง อันนี้คือด้านหลังนะคะเขาก็จะมี ระเบียงออกมานะคะมาสูดบรรยากาศชายคลอง นี่นะคะ นี่เลย ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสำหรับใครที่อยากจะมาอยู่วิลล่านะคะ คือหนิงว่าบ้านสไตล์วิลล่าเหมือนทรงยุโรปที่เมืองนอกเขาอยู่กันนะคะ พอคุณลงมาจากบ้านปุ๊บคุณก็จะแบบโหร่มรื่นอะเหมาะกับการมาอยู่แบบเป็นอาทิตย์ก็ดีนะหนิงว่าจะมาอยู่สักเดือนหนึ่งด้วยซ้ำมาหาที่นั่งเขียนหนังสือ นี่นะคะ ฝั่งนู้นยังมีอีกนะคะ นี่ค่ะก็มีม้วน1 2 3 4นะคะ นี่เลย และตรงนี้ก็มีสะพานรักสารสินนะคะ สะพานแดง ใครที่แบบว่าจะมานั่ง ดื่มกาแฟนั่งเล่นนั่งลมชมวิวเมาส์มอยหอยสังก็เชิญที่มุมนี้ได้เลยนะคะ หรือจะเข้าไปถ่ายรูปนะคะนี่เราก็จะมีมุมถ่ายรูป นี่ ข้างในจะมีมุมถ่ายรูปตรงนี้เป็นสะพานแบบสวยงามมากค่ะ คุณจะมาถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ได้นะคะ ไปเลย ข้างในมีต้นไทรสูงใหญ่สวยงามมากหนิงบอกเลยนะคะ แล้วก็จะมีสถานที่แบบว่าเป็น เก็บของเก่าแก่โบราณถ้วยโถโอชามอะไรหนิงเดาว่า น่าจะเป็นสมัยของคุณปู่ม้วนท่านอยู่นะคะ ถ้วยโถโอชามอะไรเงี้ยเป็นของเก่าแก่โบราณนะคะ นี่นะคะ นี่เราก็จะได้เห็นตอนเย็นบรรยากาศดีมากเลยค่ะ มีลานให้คุณมาเดินเล่นถ่ายรูปกัน
นี่นะคะ ถ้าเราข้ามมาตรงสะพานแห่งนี้ เราก็จะมาเจออีกมุมหนึ่งนะคะ มุมนี้แบบกว้างใหญ่ไพศาลมาก มันเป็นลานโล่งนะคะ นี่คิดว่าตรงนี้น่าจะเหมาะกับการจัดงานแต่งงานนะคะ หรือว่าใครที่คิดจะมาจัดเลี้ยงสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรอ่ะ ก็โอเคนะคะ พื้นที่ตรงนี้ได้อยู่สะอาดค่ะ แล้วก็มีพันธุ์พฤกษาเยอะแยะมากมายเลยค่ะหรือใครจะมาถ่ายภาพพรีเวดดิ้งอะไรก็โอเคนะคะ เนี่ยเหมาะมากเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นที่แบบ สะอาดสะอ้าน แล้วเราเดินไปข้างหลังเนี่ยนะคะ มันก็จะมี มุมเป็นลานที่เกี่ยวกับ ของสะสมโบราณอะไรเงี้ยหนิงเดานะคะ คิดในใจว่าตรงนี้น่าจะเป็นเรือนที่อยู่เก่าของคุณปู่ม้วนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเห็นจาก หน้าหิ้งกระจกเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยโต๊ะเครื่องแป้งดูแล้วแบบเหมือนอยู่ในยุคเก่าสมัยโบราณอะไรเงี้ยดูเลอค่ามากสวยงามนะคะ และมุมเนี้ยก็จะเป็นสถานที่ที่เขาเก็บของถ้วยโถโอชามพวก รูปภาพเก่าๆต่างๆนะคะ หนิงก็มายืนดูนะคะ แต่ไม่ทราบว่ามีรูปคุณปู่ม้วนหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ดูแบบ คือมีเสน่ห์มากเลยอะกับความเก่าแก่โบราณในสถานที่แห่งนี้ แล้วก็เฉพาะมุมนี้นะคะที่หนิงดูไว้ และเนี่ยค่ะด้านข้างเนี่ย ก็จะเป็น ระเบียงยื่นออกไปนะคะ เป็นสระบัวค่ะ เป็นบัวแดงนะคะ บัวอันนี้ก็เป็นที่แบบสามารถทำอาหาร รับประทานได้นะคะ บัวแดงแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังสุดนู้นเลยนะคะ จะมีต้นไทรใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นทางเชื่อมกับประตูด้านหน้าเข้ามา คือสามารถเดินทะลุปลุโปร่งไปได้หลายจุดด้วยกันเลยนะคะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นด้านหลังสวนนะคะ ให้เราเดินลัดเลาะ ไปไหนมาไหนได้เลย คือร่มรื่นมากเลยอะค่ะ อยากให้มาสัมผัสบรรยากาศที่นี่กันนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีที่ม้วนรีสอร์ทนะคะ จริงๆแล้วที่สุพรรณบุรีนะคะมีที่พักเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วแต่ใครจะชอบสไตล์ไหน ใครที่ชอบท้องนาเสพบรรยากาศท้องทุ่งก็ไปตามบรรยากาศท้องทุ่งได้นะคะ สุพรรณบุรีเนี่ยมีที่พักเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่หนิงมาสะดุดที่นี่นะคะ และหนิงบอกเลยว่าที่เนี่ยภาพกับปกตรงกันค่ะ เพราะว่าไปบางที่อ่ะก็บางทีเราผิดหวังนะภาพกับปกไม่ตรงกัน แต่ที่เนี่ยโอเคเลยนะคะ ก็ได้ชมบรรยากาศรอบๆของม้วนรีสอร์ทแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจใครบ้างไหม ที่เนี่ยบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายนะคะหนิงเคยไปพักผ่อนหลายที่ในแต่ละจังหวัดต่างๆเนี่ย เวลาเราเข้าไปดู Google นะคะ เข้าไป search ดูสถานที่แล้วเรารู้สึก เฮ้ย เราอยากไปตรงเนี้ย ตรงนี้มันสวย ตรงนั้นมันดีอะไรเงี้ย ภาพในหัวมาละสวยงามมากนะ แต่พอเราไปสถานที่จริงแล้วปรากฏว่า ภาพกับปกไม่ตรงกันนะคะแต่วันนี้หนิงมาที่ม้วนรีสอร์ทหนิงบอกเลยนะคะว่าภาพกับปกตรงกันเป๊ะเลยนะคะ แล้วหนิงให้ คะแนนที่นี่นะคะ ให้เต็ม10ไปเลย เพราะที่นี่โอเค คือไม่มีข้อบกพร่องสำหรับหนิงเลยนะคะหนิงถูกใจหมดทุกสิ่งอย่างเลย แล้วการให้บริการก็ดีนะคะเราที่เนี่ยเหมาะกับการมาพักผ่อนช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ ใครที่อยากจะมาชาร์จแบตมีวันหยุดวันอะไรมีความเครียดนะคะ มาได้ที่นี่เลย ควรจะจองล่วงหน้ามาก่อนนะคะ หรือมาวันธรรมดาก็ดีใหญ่เลย ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะเจอคนมาพักผ่อนกันเยอะเต็มแน่แล้วคุณก็จะพลาดโอกาสนี้ไปนะคะ เสียดายมาสุพรรณบุรีรอบนี้มาได้แค่ 2 วัน เมื่อวานหนิงก็ไปพักอีกที่นะคะอีกสถานที่หนึ่งก็เป็นวิวท้องนาที่นั่นก็โอเคนะคะ มีดนตรีศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่เสียดายที่ว่าหนิงไม่ได้รีวิวเพราะมัวแต่ชื่นชมกับธรรมชาติ ก็เดี๋ยวหลังหนิงจะมารีวิวสถานที่อื่นให้ดูกันอีกวันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่อง I am Eri สวัสดีค่ะ น้ำพริกเผาตาแดงตำเอลี่เนื้อกุ้งแน่นแน่นอร่อยแซ่บถึงเครื่องเอลี่การันตี